เป็น generation ที่สามก็คือสามารถ ทำให้ตระกูลมีความสุข แล้วก็เป็นกับเป็นรางวัลให้กับตระกูลเราว่า อย่างน้อยตระกูลเราก็สามารถเป็นศิลปินแห่งชาติได้นะครับ ก็เป็นความภาคภูมิใจที่ทำให้กับตระกูลทั้งปู่ย่านะครับ พ่อแม่รวมไปถึงรุ่นพี่ด้วย อันแรกเลยขนลุกก่อน ตอนที่สองน้ำตาไหล ก็คือมันตื้นตันแล้วมันไม่คิดว่าเราจะมีสิทธิ์ไงครับ เพราะหนึ่งเป็นต้องบอกว่าสาขานาฏศิลป์สากลนะเป็นสาขาที่ตัดสินค่อนข้างยาก มันไม่ใช่ง่าย เพราะคนจะไปเข้าใจว่าสาขาเนี้ยมันเป็นฝรั่งมาก แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นสาขาที่ต้องเรียน basic จาก ตะวันตกเพื่อที่จะมาพัฒนา แล้วก็จะมา ทำการ ทำคิดท่าเต้นออกแบบผสมกลมกลืนให้เป็นลักษณะของงานของศิลปะวัฒนธรรมไทยได้นะครับในศิลปินแห่งชาติตรงนี้มาเนี่ยเราอยากจะเป็นผู้ถ่ายทอดและอยากจะเป็นผู้ให้มอบต่อให้กับเด็กที่เขาสนใจและเขาอยากที่จะอยากจะคิดท่าประดิษฐ์ท่าหรือคิดค้นลักษณะงานเป็นนวัตกรรมใหม่ๆของศิลปะทำให้มันเกิดสิ่งที่สร้างสรรค์ไม่ใช่ว่าทำอยู่แล้วแล้วก็ทำอยู่แล้วแล้วก็ทำอยู่แล้ว ไม่อยากให้มองว่านาฏศิลป์สากลเป็นเพียงองค์ประกอบของ Product บางอย่างเต้นเพื่อ นะครับหรือทำเพื่อสินค้าตัวนั้น หรือเต้นเพื่อมันเป็นการท้าทายที่ยากเนื่องจากศิลปะของพี่พูดไม่ได้ ไม่มีคำพูดมันคือ body language ต้องทำให้ได้ อันนี้คือความสำคัญเป็นความยาก แล้วก็ดีใจที่ที่กระทรวงวัฒนธรรมมองเห็น แล้วโดยเฉพาะคณะกรรมการที่เลือกมา พี่รู้เลยว่าท่านก็ต้องเลือกด้วยความยากลำบาก เพราะว่ามันมีอะไรที่ชัดเจนในหลาย ๆ สาขา แต่สาขาเนี่ยถ้าได้แล้วมันมันท้าทายอ่ะ มันเหมือนกับ ความเหน็ดเหนื่อยตั้งแต่อายุ สิบหก มาจนถึง หกสิบห้า เนี่ยมันยังมันต้องเหน็ดเหนื่อยต่อไป คือเพราะการให้ของพี่เนี่ยเป็นการให้ซึ่งคนที่รับแล้วทำได้ดีกว่าพี่ พี่จะดีใจมากนะครับ เพราะการเป็นครูยังไงมันต้องทำให้ลูกศิษย์ไปได้ดี การเป็นศิลปินเหมือนกัน เมื่อศิลปินสอนศิลปินนะศิลปินรุ่นต่อไปจะต้องพัฒนาและดีกว่าศิลปินรุ่นแรกที่เขาให้ไว้ อันนี้เป็นเป็นความมุ่งหมายและเป็นปณิธาน
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากได้รับ อ่าตำแหน่ง
เออทันทีที่เขา โทรศัพท์มานะครับเขาประกาศเนี่ยอันแรกเลยขนลุกก่อน ตอนที่สองน้ำตาไหล ก็คือมันตื้นตันแล้วมันไม่คิดว่าเราจะมีสิทธิ์ไงครับ เพราะหนึ่งเป็นต้องบอกว่าสาขานาฏศิลป์สากลนะเป็นสาขาที่ตัดสินค่อนข้างยาก มันไม่ใช่ง่าย เพราะคนจะไปเข้าใจว่าสาขาเนี้ยมันเป็นฝรั่งมาก แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นสาขาที่ต้องเรียน basic จาก ตะวันตกเพื่อที่จะมาพัฒนา แล้วก็จะมา ทำการ ทำคิดท่าเต้นออกแบบผสมกลมกลืนให้เป็นลักษณะของงานของศิลปะวัฒนธรรมไทยได้นะครับในหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าเราจะสอดแทรกวิธีการเคลื่อนไหว movement ต่าง ๆ ให้เข้ามาอยู่ในในบริบทของละครไทย อย่างเช่น ดูง่าย ๆ จากเออละครเพลงหรือ The Musical เนี่ยมันจะเห็นค่อนข้างชัดเลยว่าเป็นการประยุกต์และเป็นการดัดแปลงท่าเต้นที่เป็นตะวันตกให้เข้ามากับสู่กับละครแบบของไทยได้อย่างไรนะครับหรือว่าสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่สมัยก่อนยังไม่มีใครเคยทำเป็นการแสดงแบบ light and sound ก็คือว่าแสงสีเสียงนะครับพี่ก็เป็นต้องต้องบอกว่าเราคือรุ่นแรก ๆ บุกเบิกสมัย มากกว่าสามสิบถึงสี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย light and sound เป็นเรื่องเรื่องเรื่องใหม่มาก แล้วเป็นการจัดท่าทาง มันมันเหมือนกับบางบางอันเหมือนกับ tableau vivant บางอันมีการเคลื่อนไหวมี movement ฉะนั้นการใช้นาฏศิลป์สากลเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยให้ให้คล้ายๆกับการแสดงเนี่ยไหลลื่นแล้วก็เป็นเรื่องบอกเรื่องราวโดยที่ไม่ต้องใช้คำพูดได้นะครับก็เลยดีใจว่าได้สาขานี้มาเนี่ยเราเราภูมิใจเราดีใจที่คณะกรรมการเขาเห็นคุณค่าในสาขาวิชานี้แล้วอีกอีกอันหนึ่งที่จะต้องพูดจริงๆก็คือเป็นความความภาคภูมิใจของตระกูลพี่นะครับตระกูลพี่ภักดีเทวาเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วคุณปู่พี่เนี่ยเป็นโขนดังมากของกรมศิลปากรคือครูยอแสงภักดีเทวาคุณพ่อพี่ธนงศักดิ์ภักดีเทวาก็เป็นนักร้องที่ทุกคนรู้จักสำคัญที่สุดคุณย่าพี่สุราลีวันสุวรรณทัศน์เนี่ยก็เป็นนักแสดงซึ่งมีฝีมือช่ำชองและเก่งทั้งหมดแต่ว่าทั้งสามท่านก็ได้เสียชีวิตไปก่อนยังไม่ไม่มีผู้ใดได้ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้พี่ก็ถือว่าเป็น generation ที่สามก็คือสามารถ ทำให้ตระกูลมีความสุขแล้วก็เป็นกับเป็นรางวัลให้กับตระกูลเราว่าอย่างน้อยตระกูลเราก็สามารถเป็นศิลปินแห่งชาติได้นะครับก็เป็นความภาคภูมิใจที่ทำให้กับตระกูลทั้งปู่ย่านะครับพ่อแม่รวมไปถึงรุ่นพี่ด้วยนะครับ
หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจ สาขาศิลปะสากลถูกไหมคะพี่อยากให้ขยายความนิดนึงว่าคือหลายคนอาจจะงงว่าแล้วศิลปะสากลเกี่ยวอะไรกับศิลปินแห่งชาติของไทยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับตอนแรกเนี่ยก็คือเมื่อมันมีเออมันมีเรื่องของดนตรีสากลนะครับมันก็ยังมีนาฏศิลป์สากลเหมือนกับเมื่อมีดนตรีไทยก็ต้องมีนาฏศิลป์สากลเหมือนกันเออดนตรีไทยก็มีดนตรีสากลนะครับก็จะเห็นว่าหลายๆคนได้สาขาศิลปะการแสดงสาขาดนตรีสากลได้สาขานาฏศิลป์ไทยนาฏศิลป์เอ่อเอ่อดนตรีไทยอะไรครับทัศนศิลป์ต่างๆแต่นาฏศิลป์สากลเนี่ยเป็นสาขาที่ได้ค่อนข้างยากมากถ้าจะพูดจริงๆแล้วพี่เป็นคนที่สองนะครับเป็นคนแรกคือท่านผู้หญิงวราพรปราโมทณอยุธยาซึ่งจริงๆเป็นครูพี่เองนะครับแล้วก็เป็นเป็นเป็นคนเก่งมากเป็นเป็นผู้หญิงเป็นคนไทยคนแรกแรกๆเลยที่นำศิลปะแขนงนี้เข้ามาสอนให้คนไทยรู้จักนะครับพี่ก็เป็นลูกศิษย์ท่านมานะครับแล้วท่านก็อบรมสั่งสอนแล้วก็ให้ความเมตตาพี่มาตลอดนะครับแล้วก็เหมือนกับสั่งสอนว่าวิชานี้มันจะต้องเรียนยังไงขั้นพื้นฐานมันเป็นยังไงแล้วเอามาพี่ก็ไม่ตอนแรกก็ยังไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถนำวิชานี้มามาทำพัฒนาให้เกิดประโยชน์ในอย่างไรในประเทศไทยเพราะว่าพอมีสาขานี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ชื่อมันก็จะเป็นนาฏศิลป์สากลซึ่งมันก็จะเอ๊ะมันก็จะเกิดความงงๆแต่ว่าในที่สุดว่าสิ่งเหล่านี้มันต้องมันต้องคิดแล้วก็ทำให้ศิลปะอันนี้สามารถผสมกลมกลืนเข้ากับวัฒนธรรมไทยแล้วก็วิถีของไทยให้ได้นะครับเพราะว่าเรื่องรูปร่างการการจัดวางร่างกายการ posture ต่างๆความสง่างามมันเป็นส่วนสำคัญทำให้บุคลิกภาพของของมนุษย์ดีขึ้นด้วยนะครับมันไม่ใช่ศาสตร์ที่เรียนไปเพื่อไปเพื่อ โชว์ว่าเราต้องเรียนเป็นเป็นศิลปะชั้นสูงมันไม่มันไม่ใช่อย่างนั้นแต่มันเป็นศิลปะซึ่ง แยกแลกมาด้วยความเจ็บปวดนะครับก็คือว่าต้องขึ้นปลายเท้าเท้าเนี่ยจะต้องเล็บผู้หญิงเนี่ยเล็บจะถอดหมดทั้งเลยเล็บไม่ถอดเนี่ยก็ถือว่าอยู่ยังยังไม่ได้เรียนแบบเต็มขั้นเพราะว่าเวลาการยืนบนปลายเท้าเนี่ยมันเป็นเป็นศาสตร์ที่ยากมากผู้ชายก็ต้องมีแรงการเต้นการกระโดดการหมุนการยกผู้หญิงให้ได้ support ให้ได้มันเป็นมันเป็นศิลปะที่ผสมกลมกลืนกันและเมื่อปรับมาเข้าสู่วัฒนธรรมไทยเนี่ยเราจะไปในทิศทางไหนเพราะว่า วิธีรำนาฏศิลป์ไทยเราไม่ได้ใช้เรื่องเท้าเป็นหลักนะครับตาตีความเรื่องมือเรื่องแขนเรื่องวงเรื่องจีบเนี่ยสำคัญแต่ของฝรั่งของนาฏศิลป์สากลเท้าสำคัญเมื่อเอาสองสองอย่างมารวมกันมันจะเกิดความแข็งแรงของศิลปะทั้งสองด้านก็คือว่าในเรื่องของการเต้นในเรื่องของเอ่อการเคลื่อนไหวในเรื่องของการหมุนการกระโดดการ balance ตัวเองนะแล้วก็นับว่าเป็นโชคดีของประเทศไทยที่เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงพระราชนิพนธ์บัลเล่ต์มโนราขึ้นมานะครับก็ทำให้ บัลเล่ต์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ฮือฮาในวงการนักระบำทั้งหมดเพราะว่าจะเล่นได้น้อยมากจะไม่ค่อยได้เล่นแล้วก็การออกแบบท่าเต้นเนี่ยมันจะเป็นการออกแบบที่ซึ่งมีมาตั้งแต่สมัย สองพันห้าร้อยห้า นะครับแล้วก็ สองพันห้าร้อยเจ็ด และ สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แล้วก็มา สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยพี่เป็นคนออกแบบท่าเต้นทั้งหมดนะครับในงานพระเออถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งก็มาทำให้เห็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์แล้วก็เห็นงานศิลปะสาขานี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็เป็นงานที่ทุกคนให้ความรู้สึกให้ความชื่นชมว่าโอ้พระอัจฉริยภาพของท่านเนี่ย คือต้องมีคนต้องมีคนสานต่อให้ได้คืองานบางอย่างบางงานเนี่ยศิลปินมีหน้าที่สานต่อศิลปะของผู้ประพันธ์ composer หรือผู้ที่กำหนดงานชิ้นนั้นมามันก็จะทำให้งานอันนั้นออกมาสวยงามก็เป็นความภาคภูมิใจเป็นการดีใจแล้วก็ได้เหมือนกับเราได้เอาสาขาเนี้ยเข้ามาเข้ามาทำให้ประชาชนได้เห็นได้ชื่นชมแล้วก็ได้มีความสุขกับผลงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอย่างมากครับ
อืมตัวพี่โจเองตั้งแต่ day one จนถึงวันนี้ค่ะ กี่ปีแล้วคะที่อยู่กับนาฏศิลป์สากล
พี่เต้น ที่เรียนตั้งแต่อายุสิบสี่ เริ่มเต้นเป็นเออเป็นไม่ใช่อาสมัยก่อนพี่ไม่มีอาชีพเพราะว่าเออนาฏศิลป์สากลเป็นงานการกุศลทั้งสิ้นเป็นงานกาชาดไม่ไม่ได้เป็นแดนเซอร์มีรายได้แบบทุกวันนี้นะครับเต้นจากไม่มีเงินจนมีเงินเต้นตั้งแต่สิบหกตอนนี้อายุหกสิบห้าก็คือว่าต้องบอกว่าเราฝ่าฟันมาเยอะเพราะว่าสาขานี้ต้องบอกให้ทุกคนทราบเลยว่า อายุมันจะสั้นหมายความว่าคุณจะเต้นได้ไม่เกินสี่สิบไม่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 ถึงอายุไขนะแต่อายุของความสามารถไม่ต่างกับนักกีฬาคือถ้าว่าคุณสี่สิบแล้วคุณเต้นได้แต่ถามว่าสวยไหมบอกไม่ได้เลยเพราะว่ามันต้องเริ่มตั้งแต่เด็กนะครับกระดูกต้องถูกดัดนะครับขาต้องดูถูกยืดนะครับการพ้อยเท้าการขึ้นไปเท้าเนี่ยอายุเนี่ยมันพอถึงตรงเนี้ยศิลปินมีหน้าที่สองอย่างก็เลือกเอาจะเป็นครูหรือจะเป็นผู้ออกแบบท่าเต้นนะครับอันนี้ต้องเราต้องเลือกแล้วเป็นแล้วต้องเป็นให้ถึงเป็นให้ได้แล้วต้องเป็นตัวที่ใช่เพราะว่า คนเรียนคนเรียนเต้นกันเยอะแต่ว่าคนที่เก่งจริงๆหรือรู้จริงๆเนี่ยมันจะมีน้อยจึงถามว่าเราอยากให้มีเยอะไหมเราเราอยากให้มีเยอะดังนั้นเมื่อเราได้ตรงเราได้ศิลปินแห่งชาติตรงนี้มาเนี่ยเราอยากจะเป็นผู้ถ่ายทอดและอยากจะเป็นผู้ให้มอบต่อให้กับเด็กที่เขาสนใจแล้วเขาอยากที่จะอยากจะคิดท่าประดิษฐ์ท่าหรือคิดค้นลักษณะงานเป็นนวัตกรรมใหม่ๆของศิลปะทำให้มันเกิดสิ่งที่สร้างสรรค์ไม่ใช่ว่าทำอยู่แล้วแล้วก็ทำอยู่แล้วแล้วก็ทำอยู่แล้วไม่อยากให้มองว่านาฏศิลป์สากลเป็นเพียงองค์ประกอบของ Product บางอย่างเต้นเพื่อ นะครับหรือทำเพื่อสินค้าตัวนั้นหรือเต้นเพื่อ เป็นหางเครื่องครับตรงตรงนี้มันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนนะครับก็มันก็เป็นอาชีพแหละถ้าถามว่ามันมันผิดไหมมันไม่ได้ผิดแต่ว่าศาสตร์เนี้ยมันเป็นได้มากกว่าที่จะไปเต้นให้ใครหรือเป็นเครื่องประดับให้ใครแต่ว่ามันเป็นตัวของมันเองได้เพียงแต่เราต้องคิดให้ได้ว่าเราจะนำเอ่อหัวใจของท่าเต้นเราจะนำความรู้สึกของของของ คนที่คิดงานแล้วออกมาเป็นลีลาท่าเต้นให้สวยงามได้ยังไงเพราะว่ามันเป็นการท้าทายที่ยากเนื่องจากศิลปะของพี่พูดไม่ได้ไม่มีคำพูดมันคือ body language ต้องทำให้ได้อันนี้คือความสำคัญเป็นความยากแล้วก็ดีใจที่ที่กระทรวงวัฒนธรรมมองเห็นแล้วโดยเฉพาะคณะกรรมการที่เลือกมาพี่รู้เลยว่าท่านก็ต้องเลือกด้วยความยากลำบากเพราะว่ามันมีอะไรที่ชัดเจนในหลายๆสาขาแต่สาขาเนี่ยถ้าได้แล้วมันมันท้าทายอ่ะมันเหมือนกับ ความเหน็ดเหนื่อยตั้งแต่อายุสิบหกมาจนถึงหกสิบห้าเนี่ยมันยังมันต้องเหน็ดเหนื่อยต่อไปคือพูดจริงๆมันไม่ได้จบนะครับนี่คือการเริ่มต้นของการเป็นผู้ถ่ายทอดหรือเป็นผู้ให้ของพี่พี่ต้องพูดคำนี้ว่าณตอนนี้พี่คงเป็นผู้เต้นไม่ได้แต่ว่าถ้าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศชาติหรือว่าทำแขนงนี้มันทำให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปได้พี่ยินดีแล้วก็ยินดีที่จะสืบทอดแล้วก็ยินดีที่จะเป็นผู้ให้และถ้าเผื่อการให้ของพี่เนี่ยเป็นการให้ซึ่งคนที่รับแล้วทำได้ดีกว่าพี่พี่จะดีใจมากนะครับเพราะการเป็นครูยังไงมันต้องทำให้ลูกศิษย์ไปได้ดีการเป็นศิลปินเหมือนกันเมื่อศิลปินสอนศิลปินนะศิลปินรุ่นต่อไปจะต้องพัฒนาและดีกว่าศิลปินรุ่นแรกที่เขาให้ไว้อันนี้เป็นเป็นความมุ่งหมายและเป็นปณิธานของพี่นะครับเพราะต่อไปนี้พี่ไม่ใช่ศิลปินเพื่อตัวเองไม่ใช่ศิลปินเดี่ยวไม่ใช่ศิลปินสำหรับของใครแต่ว่าเป็นศิลปินของชาติฉะนั้นก็ต้องทำงานรับใช้ชาติเต็มที่ครับ
อยากทราบว่าจุดเริ่มต้นของพี่โจ้เองที่ในการสนใจ ดนตรีสากลเนี่ยค่ะมาจากอะไรคะ
การที่พี่สนใจนาฏศิลป์สากลเพราะว่ามันท้าทายและมันยากครั้งแรกที่เห็นน่ะอยู่ๆคนเรามันขึ้นขึ้นปลายเท้าได้ยังไงอันแรกที่สนที่สนใจเลยคือดูแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่ศาสตร์ที่คนจะทำกันได้แล้วพี่ก็ไปทำแล้วมันขึ้นไม่ได้ มันทำไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ที่อุปกรณ์ก็คือรองเท้ารองเท้ามันต้องเป็นตัวช่วยไม่ใช่ว่าคุณจะขึ้นปลายเท้าโดยที่เท้าคุณแข็งแรงกระดูกคุณแข็งแรงไม่ใช่แต่ว่าอย่างน้อยมวลกระดูกคุณต้องมีความแข็งแรงคุณต้องมีการฝึกหัดและกล้ามเนื้อสำคัญอันนี้การคือทุกอย่างมันผิดธรรมชาติหมดในสายถ่ายของพี่คือเดินก็ต้องเปิดขาออกเราเรียกว่า turn out แบบชาลีแชปลินนะครับเดินแบบไม่ได้เป็นคนปกติคนอื่นเขาเดินกันตรงเราต้องเดินเปิดขาคนอื่นเขาเดินเออกระโดดเล็กๆเราต้องกระโดดดีดขาสองข้างบ้างข้างเดียวบ้างกระโดดตีขาบ้างตีขึ้นไปบ้างยกผู้หญิงบ้างมันเป็นเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างยากมากครับและการยอมรับในสมัยก่อนถือว่าน้อยมากโดยเฉพาะผู้ชายก็ดีใจนะครับที่ได้เป็นผู้ชายคนแรกที่ได้รับเกียรติอันนี้นะครับเพราะมีผู้หญิงมีท่านผู้หญิงวราภรณ์ปราโมทณ อยุธยาแล้วแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนที่เก่งไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่มีพี่พี่ก็จัดว่าเป็นคนที่ไม่ได้เก่งแบบแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่โชคดีแล้วก็ได้มีโอกาสทำงานต่างๆมันพัฒนาความรู้ฉะนั้นองค์ความรู้ของพี่เนี่ยมันเกิดจากจากจากสิ่งที่เราซึมซาบเราได้รับการเป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณเป็นแค่พระเอกนางเอก คุณอยู่ในสายเนี้ยคุณอาจจะเป็นผู้กำกับ คุณอาจจะเป็นผู้ออกแบบท่าเต้น คุณอาจจะเป็นใครได้ที่สร้างให้งานชิ้นนั้นมันมันสวยงาม และมันเกิดประโยชน์และมันเป็นที่ยอมรับกับประชาชนได้ คุณก็ถือว่าเป็นคนที่มีคุณค่าของแผ่นดินนะครับ
อืมค่ะพี่โจ้ค่ะถามนิดนึงว่าการที่เราอ่าเรียนเต้นอะไรแบบนี้ดูมันดูแบบว่าต้องเสียสละร่างกายเยอะมากเลยจนถึงทุกวันนี้ค่ะพี่โจ้เสียสละส่วนไหนของร่างกายไปบ้างคะใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมหรืออะไรแบบนี้
พี่มันยังไม่ถึงขั้นนั้น พี่ยังไม่ถึงขั้นนั้น
อ่า
เพราะว่าตอนที่พี่เรียนเนี่ยสมัยที่พี่เรียนเนี่ยมันไม่ได้เรียนคล้ายๆลึกมากขนาดนั้น คือไม่ได้เอาเป็นเอาตาย แต่เด็กรุ่นหลังๆเนี่ยเรียนเอาเป็นเอาตายรุ่นพี่เนี่ยคือคือบัลเล่เนี่ยมันมีสิ่งสิ่งที่จะต้องพึงกระทำก็คือว่าต้องมีการ warm up ตลอดนะครับถ้าคุณไม่ไม่ warm up เนี่ยคุณเสียกระดูกสันเออเสียเส้นในเส้นข้างหลัง หรือว่ามวลเออแขนหรือว่าสิ่งที่ยากที่สุดก็คือการอักเสบของเอ็นซึ่งจริงๆแล้วการอักเสบของเอ็นเนี่ยมันจะใช้เวลารักษายากมากกว่าหักนะครับเพราะเอ็นมันจะต้องมันจะต้องมันต้องก่อสร้างด้วยตัวมันเองฉะนั้นพี่ถือว่าพี่ยังโชคดีเพราะพี่ไม่ได้ลงไปถึงขนาดนั้นเพราะว่าทันทีที่พี่รู้ว่าพี่ไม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 ่ใช่แล้วเนี่ยเออเต้นไม่ไหวแล้วเนี่ยพี่จะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนตัวเองมาเป็นผู้ออกแบบท่าเต้น ซึ่งมันจะเบาแต่ว่ามันต้องมันต้องใช้สมองค่อนข้างเยอะในเรื่องของในเรื่องของการออกแบบท่าเต้นทั้งหมดนะฉะนั้นจะถามว่า ไม่ไม่รู้สึกไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกเสีย เออไม่ไม่ได้รู้สึกเหมือนกับนักกีฬาบางคนที่มันมันเอามัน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 ถึงใช้จนแบบว่าไม่ได้แล้วมันเพราะว่า อย่าลืมว่าเออศิลปะเนี่ยมันมันต่างกับสปอร์ตใช่ไหมครับศิลปะมันมันเพื่อความสวยงามแต่สปอร์ตเนี่ยมันคือมันต้องมันต้องมันต้องทุ่มทั้ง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 ร่างกายทั้งทั้งเรือนร่างทั้ง body ทั้งเออกระดูกมวลกระดูกมวลกล้ามเนื้อทุกอย่างมันต้องใช้แต่เออบัลเล่เนี่ยมันคือความ ความเจ็บปวดในความสวยงามต้องพูดคำนี้ครับดังนั้นก็พี่ก็ยังถือว่าพี่โชคดีพี่ยัง save ตัวเองได้ได้ดีอยู่ฮะก็พยายามที่จะรักษาให้มันอยู่รอดตลอดไปนะครับอืม
พอถึงทุกวันนี้เหมือนพี่โจเป็นเหมือน ใบเบิกทางให้กับอ่า นาฏศิลป์สากล
ครับฮะ
คนหนึ่ง
ครับ
อยากจะส่งต่ออ่าสืบสานต่อยอดตรงนี้ยังไงบ้าง
คืออยากจะให้ให้ให้มองเห็นว่านาฏศิลป์สากลเนี่ยมันไม่เพียงเพียงแต่เป็นแค่นักเต้นซึ่งสมัยก่อนจะโดนดูถูกว่าเป็นพวกนักเต้นถือกระเป๋าหิ้วไปแล้วก็เป็นหางเครื่องหรือไปเต้นตาม product ให้เขาไปบางทีเราจะเห็นว่าเออมันก็แค่ นักนักนักเออคนที่เรียนบัลเล่ต์ไม่ใช่มีความสามารถแค่ไปไปเต้นเพื่อสินค้าแต่ว่ามันเป็นศิลปะซึ่งแลกมาด้วยความยากลำบากอยากให้เห็นตรงนี้และอยากให้เห็นว่าเมื่อแลกมาด้วยความยากลำบากเนี่ยเราจะต้องเอางานนี้ไปใส่ในงานศิลปะที่ทำให้คนที่มองไม่เห็นว่าอันนี้มันมันกลายเป็นศิลปะที่มองจับต้องได้และมองเห็นได้เหมือนกับว่าชิ้นงานบางชิ้นที่ follow ไม่ได้จับอะแต่เราต้องมองเข้าไปให้เห็นว่าเราจะจับงานชิ้นนี้แล้วดึงงานชิ้นนี้ขึ้นมาให้ให้เป็นงานที่โดดเด่นให้ได้และเป็นงานเป็นที่ยืนของนัก นักเต้นให้ได้ไม่ใช่เป็นไม่ต่อไปเนี่ยนักเต้นไม่ใช่แค่ตัวประกอบสำหรับสำหรับสินค้าหรือสำหรับของบางสิ่งบางอย่างแต่นักเต้นคือมีสเปซมีที่ยืนใน ในแผ่นดินไทยอย่างอย่างมั่นคงแล้วก็แน่แน่นอนนะครับ
นอกจากจะเป็นนักออกแบบท่าเต้นแล้วงานสำคัญสำคัญของประเทศเราพี่ โจก็ยังได้ร่วมไปส่งต่อความรู้ให้แก่น้องๆ
ครับก็ก็ได้ได้ทำงานใหญ่ๆหลายๆงานอย่างมโนราเนี่ยเป็นเป็น masterpiece ของพี่ชิ้นหนึ่งเลยนะเป็นเป็นงานที่ใหญ่มากแล้วงานที่ทำเอ่อที่ใหญ่อีกอันหนึ่งก็คือตอนที่ทำออกแบบท่าเต้นตอนที่เป็นควายโอลิมปิกนะครับก็คือแข่งขันประสานเสียงทั่วโลก สองหมื่น กว่าคนนะครับประมาณแปดสิบกว่าวงทั่วโลกเลยนะครับแล้วพี่ออกแบบท่าเต้นแล้วได้เหรียญทองมาเป็นเหรียญแรกของประเทศไทยในการเอ่อออกแบบเอ่อการขับร้องประสานเสียงซึ่งเป็นมันภูมิใจมากนะก็เหรียญเนี้ยถวายในหลวงรัชกาลที่เก้าไปเพราะว่ามีความรู้สึกว่าอยากถวายท่านเพราะว่าท่านก็มี มีบุญคุณมีมีเป็นอัครศิลปินของประเทศไทยแล้วพี่ก็ใช้บทเพลงของพระบทเพลงพระราชนิพนธ์ของท่านหนึ่งเพลงร่วมในงานนี้ก็คืออันนี้เป็นความภาคภูมิใจมากที่ที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เต้นแต่ว่ามันไปอยู่ในอะไรต่อมีอะไรได้ในงานในงานสำคัญสำคัญคือเราเราไม่เราไม่ต้องบอกว่าถ้าเป็นชิ้นนี้แล้วแยกชิ้นคือมีมีบางชิ้นที่เข้าไปช่วยเสริมได้ไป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 ทำให้งานเนี่ยมันเกิดความความเจริญงอกงามอย่างเช่นตอนที่ควีนอลิซาเบธที่สองเสด็จมาที่วัดชัยวัฒนาเนี่ยมันเป็น Light and Sound ที่ใหญ่มากแล้วโอ้งานนั้นมันมันมันเป็นงานที่น้ำน้ำท่วมเลยอ่ะแล้วก็เราก็ทำได้อย่างประสบความสำเร็จในการทำ Light and Sound หรืองานเจ็ดร้อยปีนครเชียงใหม่แล้วก็ไปทำนะครับหรืออันที่ภูมิใจอีกอันนึงก็คือว่างานหกสิบพระจันทร์เอ่อหกสิบปีกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่จังหวัดน่าน คนทั้งจังหวัดเลยนะที่เต้ที่ที่แสดงแสดงงานนั้นแล้วคือเราจะไม่ใช้คนคนที่ไม่ใช่จังหวัดนั้นเลยนะครับก็จะอาจจะมีศิลปินมานิดหน่อยแต่ว่าคนทั้งจังหวัดแล้วพี่ไปทำงานนี้ให้ให้สมเด็จพระเทพและท่านท่านทอดพระเนตรถวายเนี่ยเป็นงานที่ภูมิใจมากครับ
พี่โจหมุนมานิดนึง
อ้อยตายแล้ว
<laughs> เอ่อตั้งแต่พี่โจทำงานมาและได้รับรางวัลการันตีจนถึงวันนี้ได้ได้ฉายานามว่าศิลปินแห่งชาติมันมันเป็นแรงเป็นไฟปลุกให้เราอยากส่งต่อสิ่งดีๆให้เด็กในอนาคตไหมคะ
ครับ แน่นอนครับอันนี้เป็นคือเราได้มาแล้วไม่อยากที่จะเก็บว่าเราได้แล้วเราเก็บไว้คนเดียวอันนี้พี่ว่ามันมันไม่ได้เพราะเมื่อความความเป็นแห่งชาติแล้วเนี่ยมันต้องพัฒนาให้ชาติเจริญรุ่งเรืองคือไม่ใช่เอามาแล้วเราเก็บแล้วปิดปิดประตูปิดตายว่าฉันจบแล้วฉันไม่ให้ใครแล้วฉันคือฉันได้แล้วมันมันมันไม่มันไม่ใช่แต่ว่ามันมันเป็นการเปิดเปิดสมองออกอีกอีกมุมหนึ่งและเปิดแง่ความคิดเปิดมุมมองอีกมุมมองว่าจากนี้ไปสิ่งใดที่เป็นประโยชน์กับประเทศชาติเราจะทำเราจะไม่เก็บเราจะไม่ภูมิใจแบบแค่ว่าฉันเป็นแล้วนะคนอื่นไม่รู้จะได้เป็นอย่างฉันหรือเปล่าอันนี้มันพี่ว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่วิธีคิดของศิลปินแห่งชาติศิลปินแห่งชาติที่ดีต้องคิดเพื่อชาติเพื่อประชาชนเพื่อคนไทยทั้งหมดเพราะว่านี่เราคือเราคือหนึ่งที่มายืนให้เห็นว่ามันไม่ได้เป็นกันง่ายๆต้องพูดอย่างนี้นะครับการเป็นศิลปินแห่งชาติไม่ได้เป็นกันง่ายๆแต่ว่าเมื่อได้เป็นแล้วจะทำยังไงให้ยืนหยัดแล้วก็ทำให้พัฒนาแล้วทำให้ประเทศชาติเนี่ยเจริญรุ่งเรืองทำให้รุ่นรุ่นน้องๆหรือศิลปินคนอื่นมองเห็นแล้วและขับเคลื่อนไปในมุมมองทิศทางที่ดีให้ให้กับศิลปวัฒนธรรมของประเทศชาติเราครับ
ค่ะสุดท้ายอยากให้พี่โจ้ฝากถึง น้องๆเด็กสมัยใหม่ที่กำลังสนใจเรียนศาสตร์ด้านนี้แล้วอยากให้เขาที่ยังอาจจะค้นพบตัวเองไม่เจอหรือว่ายังไงอยากให้กำลังใจ
เออสิ่งที่อยากจะฝากน้องๆไปเนี่ยอันแรกเลยนะครับน้องต้องเบสิกน้องต้องแม่นแค่นั้นเองจะเรียนอะไรก็แต่พื้นฐานต้องแม่นอย่าเรียนข้ามอย่าเรียนลัดบางบางคนเนี่ยน้องบางคนอาจจะเรียนมันเห็นท่านี้แล้วมันยากมันทำเลยแต่ว่าลืมไปว่าท่าที่ยากก็มาจากสิ่งที่ง่ายมาก่อนสิ่งที่เป็นพื้นฐานกว่าที่เราจะเขียนกวีบทกลอนได้มาจากกอไก่ขอไข่เรามาจากการเขียนหนังสือทีละตัวทีละตัวนะครับพยัญชนะสระของเราต้องอย่าทิ้งเมื่อน้องน้องไปถึงตรงนี้ได้น้องถ้าน้องได้เบสิกของสิ่งที่น้องจะทำได้ในทุกๆแขนงจะทำให้น้องเจริญรุ่งเรืองพัฒนาต่อยอดไปสู่ไปสู่งานที่ยิ่งใหญ่และงานที่มีคุณค่าแล้วก็งานที่มีคุณธรรมแล้วก็ความสามารถจริงๆของตัวน้องครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ